นางอนงผิวดี อดีตข้าราชการครูครับตอนนี้อายุ 16 ถอยหลังเอาเอง 081091 รอบเร็ว 3903
ค่ะพะเนียงแตกนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคน
ค่ะ
ยินดีที่รู้จัก ขึ้นมาเซ่
เบอร์โทรศัพท์ของป้านงนะคะ 081 0913
903
903 ค่ะ สถาบันการเงินชุมชนทุ่งคาพะเนียงแตกค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนและก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ ชื่อแหม่มค่ะ
พี่แมมน้องแมมนะคะ
กองทุนทุ่งคาพะเนียงแตกตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ
แต่รถ
ชื่อจริงนะคะ ณัฐนันท์ค่ะ สะกด นามสกุลนะคะอาทุมชายค่ะ เบอร์โทรนะคะ81ค่ะ 771 3760 ขอบคุณมากค่ะ
ชื่อเล่นนะคะ ชื่อเล่น
สวัสดีค่ะชื่อนพนฤมลขมิ้นทองนะคะ
กองทุน
ชื่อเล่นว่าเฮดอยู่กองทุนหมู่บ้านกับป้าครูเหมือนกันนะคะ เบอร์โทรก็ 083 ค่ะใช่ค่ะเฮด
ชื่อเฮด เฮดที่แปลว่าหัวหรือเปล่าคะ เฮดที่แปลว่าหัวภาษาอังกฤษเฮด
เบอร์โทรนะคะ 083 645 9362 ค่ะ
หัว โอ้ยป้านง น้ำลาย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ โสภิตแก้ววลีนะคะ
อันนี้มาซื้อ
อยู่กองทุนบ้านทรัพย์อนันต์ค่ะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 084 847 0948 ค่ะ
084
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ พี่โสภิตนะคะ ทรัพย์อนันต์นะคะ
ครับ ผม สิงห์หรือบุญสิงห์นะครับ
เปิดไฟหน่อย
มองไม่เห็น <laughs> สิงห์หรือบุญสิงห์
ลูกสิงห์จะต้อง
กองทุนบ้านหัวกรูดนะครับ หัวกรูดอำเภอเมืองหัวกรูดตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 084 084 441 4295
สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิธรรมตานนท์ นะฮะ กองทุนหมู่บ้านออมสินพัฒนา
ลูก
ณัฐวุฒิธรรมตานนท์
ชื่อเพราะซะด้วยป้านงณัฐวุฒินะคะ
ชื่อเล่นชื่อป๊อปครับ 081
แล้วน้องป๊อปก็ไม่บอก
836 2648
ครับ ชื่อเล็กจากคลองน้ำเย็นครับ อำเภอพระแสงสุราษฎร์ เบอร์โทร 087 263 1472
ครับผม กิจนะครับกออีตอครับกออีตอกิจ จากทุ่งมะพร้าว ระนอง กาบุรีครับ เบอร์โทร 086 2680 638
สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่ยาครับ ท่าเฟืองครูดกาญจนดิษฐ์ครับ 0876202866
ครับสวัสดีครับ ผมร้อยตรีณัฐพงษ์รัตนพิทักษ์นะครับ กองทุนชุมชนท่าล้นอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ครับ 083 591 5711
ครับสวัสดีครับ ผมเล็ก กองทุนหมู่บ้านบ้านทุ่งมะพร้าวอำเภอกาญบุรีจังหวัดระนองครับ หมายเลขโทรศัพท์ 086 120 9236
ผมชื่อนายตะวรแก้วเพ่ง อยู่ชุมชนบ้านหานเพชร ตำบลทุ่งหลวง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี หมายเลขโทรศัพท์ 080 705 7530
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อบาวครับ กองทุนบ้านหานเพชร เวียงสะ
ทุ่งหลวงเวียงสะเรารู้จักเรื่องเวียงสะ
087
087
882
882
4215
4215
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหน่อยค่ะ มาจากกองทุนบ้านเขาตะเภาทอง อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรค่ะ
เขาตะเภาทองนะครับ เขาตะเภาทองพะโต๊ะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 081
081
07
07
93
93
175
175
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิติมาชัยเวช กิติมาชัยเวชนะคะ
กิติมาชัยเวช
ค่ะกองทุนชุมชนท่าร้อนค่ะ ที่เดียวกับร้อยตรีณัฐพงศ์นะคะ คนที่10อะค่ะนะคะ กองทุนชุมชนท่าร้อน เทศบาลเมืองท่าข้ามพุนพินนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เบอร์โทรนะคะ 081
081
537
537
0216
0216
ชัดเจนนะคะ
ครับ
ค่ะท่าร้อน ชื่อจันค่ะ พี่จันค่ะ พี่จัน
นี่นะต้องห้าเส้น
ชื่อรสสุมาลีบัวเพชรค่ะ
รสสุมาลีบัวเพชร
ชื่อเล่นชื่อลีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อลี
อยู่กองทุนบ้านใหม่สามัคคีค่ะ
กองทุนบ้านใหม่สามัคคี
อำเภอดอนสักนะคะสุราษฎร์ค่ะ
อำเภอดอนสักสุราษฎร์ธานีสระอีเยอะนะโอเค
เบอร์โทรนะคะ
เอาเบอร์โทรครับ
086 ค่ะ
086
096 ค่ะ
096
8611 ค่ะ
8611
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อชวีวันพรหมเขียว
ชวีวันพรหมเขียวนะ
ชื่อเล่ นชื่อวันค่ะ
ชื่อเล่นชื่อวัน
ค่ะ จากกองทุนบ้านใหม่สามัคคี
บ้านใหม่สามัคคี
ปากแพรกดอนสักสุราษฎร์ค่ะ
ครับผม
เบอร์โทร 080
080
041
041
6981 ค่ะ
6981
ดีครับ ผมสมชายสอนสุวรรณชื่อเล่นชื่อชายครับ มาจากกองทุนหมู่บ้านเขาตะเภาทอง ตำบลพะโต๊ะ อำเภอพะโต๊ะ ชุมพรครับ 086
086
270
270
2073
2073 อันนี้เบอร์พี่ชายที่เขาตะเภาทองนะครับซึ่งออมสินก็
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนิพาวาบุตรเมืองเพียมาจากพระแสง ตำบลไสโสภา อยู่บ้านบนควร ไอ
บ้านบนควรนะครับนะ
บ้านบนควร
นิพาวัน
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับผมเบอร์โทรครับผม
081
081
370
370
8577
8577
ชื่อใบเฟิร์นนะคะ
ใบเฟิร์นชื่อเล่นใบเฟิร์นดีกว่านะ
ไม่ใช่มะเฟืองนะทำความเข้าใจใหม่นะคะ มาจากกองทุนทรัพย์อนันต์ค่ะ
ทรัพย์อนันต์ทรัพย์อนันต์ท่าแซะชุมพรนะพี่ป๊อก
ใช่ใช่แล้วค่ะ ส่วนเบอร์โทรไม่ต้องก็ได้
เบอร์โทรไม่ต้องพ่อน้องเขายังเด็ก
ครับผม วิโรจน์คุ้มจำนานมาจากกองทุนบ้านมนควร หมู่ที่2ตำบลไตรโสภาอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับผม
เบอร์โทร 086
086
277
277
5134
5134
ครับ
ผม ชื่อยอมครับ
ชื่อยอมนะครับชื่อยอม
ยอมแถวบ้านเขาเรียกลุงยอมครับ
ลุงยอม
ครับมาจากกองทุนหมู่บ้านคลองน้ำเย็นครับ
คลองน้ำเย็นนะฮะ
ตำบลสินปุน
ครับผม
อำเภอพระแสง
ครับผม
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับโทรศัพท์ครับ
ครับผม
088
088
760
760
8664
8664 มีแต่8กับ6นะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมชื่อกิตติศักดิ์ผลพฤกษา
กิตติศักดิ์ผลพฤกษานะครับ
ชื่อเล่นว่าศักดิ์ครับ
ชื่อเล่นว่าศักดิ์
มาจากกองทุนหมู่บ้านบ้านหัวกรูด
บ้านหัวกรูด
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองชุมพร
ครับผม
เบอร์โทรนะครับ 087
087
624
624
7533
7533 ต่อไป
ครับสวัสดีครับน้องอาร์ตนะครับมาจากกองทุนหมู่บ้านควนสุวรรณนะครับ
ควนสุวรรณครับ
ท่าช้างนะครับ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับผม
080ครับ
080
647ครับ
647
074ครับ
2074น้องอาร์ตนะครับที่ควนสุวรรณท่าฉางนะแล้วก็ถ้าเกิดเรามาที่จากสุราษฎร์นะครับหัวโค้งก่อนจะถึงของ CPO นะก็จะมีร้านอาหารบ้านในบ้านซึ่งเป็นของใหญ่แวะทานได้นะครับผมทานมาแล้วแล้วแกก็เลี้ยงด้วย
สวัสดีครับผมสากลอรุณเวชครับจากกองทุนบ้านควนสุวรรณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เบอร์โทรครับ 080
080
882
882
3341
3341
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อนวพรยาสิทธิ์ค่ะ
นวพรยาสิทธิ์
กองทุนหมู่บ้านตะกรุบค่ะ
บ้านตะกรบ
ชื่อเล่นชื่อแอนจ้ะ
ชื่อเล่นชื่อแอน
เบอร์โทรค่ะ 092
092
815
815
4827
4827
สุดใจฟักทองชื่อเล่นว่าใจค่ะ
ครับ
จากตะกรุบชยาเบอร์โทรค่ะ 082
082
09
09
6462
6460
62
6462นะครับแก้ไขหน่อย0 0จาก0เป็น2
ครับ ผมชัยครับ
ชัยนะครับชัย
จากกองทุนเมตาบุญ ทาชนะครับ
แม่ท่าบนท่า
สุราษฎร์ 08 091ครับ
091
326
326
1962ครับ
1962
ครับคุณผู้ใหญ่เจี๊ยบนะครับชื่อจริงไม่ต้องเอามันยาวถึงจะไม่ตู้ เอาแต่ผู้ใหญ่เจี๊ยบสั้นๆนะครับกองทุนหมู่บ้านแม่ทาปน อาชนะ เมืองดาดาน ถ้าลงมาในกรุงเทพเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับพร้อมจด084
084
889
889
5838
น้องแอดนะคะ เครือข่ายจังหวัดสุราษฎร์ค่ะ
พี่แอด
มาจากบ้านนาสารนะคะ
ครับผม
083
083
590
590
1146 ค่ะ
1146 นะครับ
1146 ค่ะ สวัสดีนะคะ ประภาประเสริฐนะคะ ชื่อประภานามสกุลประเสริฐ มีปัญหาเรื่องบัญชีก็ติดต่อได้นะคะ วิทยากรบัญชีเหมือนกันของธนาคารออมสินนะคะ เบอร์โทร 080 536 0339 ค่ะ บ้านอยู่อำเภอเมืองนะคะ ตรงข้ามโลตัส ชุมชนบึงขุนทะเลนะคะ 080 536 0339 นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอุมาพรสิริมังคลานะคะ ชื่อเล่นชื่อจุ๋มค่ะ จริงๆแล้วเป็นพัฒนากรนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเขาเรียกว่านักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะคะ วันนี้ก็มาในฐานะเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ดูแลตำบลอะไร
ดูแลตำบลท่าขนอนกับตำบลท่ากระดาน
ลองท้องก่อนครับ
เบอร์โทรนะคะ 087
ไม่นี่มันไม่ดัง
284 9215 ค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาววิลาวันวงสุวรรณค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องวันนะคะ เป็นมาวันนี้ในนามของเครือข่ายจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แต่ตัวจริงๆรับผิดชอบงานกองทุนหมู่บ้านของอำเภอคีรีรัตน์ทั้ง 85 กองทุนค่ะ โทรศัพท์นะคะ 089 ค่ะ
อันนี้ต้องเอาสองคนเอา
290 2925 ค่ะ หรืออีกเบอร์หนึ่งถ้าโทรไม่ติด 080 ค่ะ 700 1420 ค่ะ
นี่ค่ะดิฉันนางสาว
สุดท้ายก็ได้
เป็นเหรัญญิกอยู่ทางกลุ่ม
พี่สมชายนะแกชื่อสมชาย พี่ชาย
ชื่อสมชายค่ะ 081
081
956
956
0099 ค่ะ
0099 อันนี้เบอร์พี่สมชายเหรัญญิกบ้านคลองใหม่นะครับนะ
ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเรื่องรถหรือว่า มีน้ำมันหมดหรือว่ายังไงก็โทรไปได้นะคะก็เป็นกู้ภัยอยู่ท่ากูบค่ะ
ชื่อสุธาทิพย์นินสายนะคะ ชื่อจอยค่ะ มาจาก กลุ่มออมทรัพย์การผลิตบ้านคลองใหม่ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0874632265 ค่ะ
ผมนายปัญญาสนส้มครับ เครือข่ายจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ สังกัดอยู่กองทุนหมู่บ้านบ้านนิคมครับ หมู่ที่1ตำบลขุนทะเลครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ รหัสไม่ใช่รหัสนะครับเบอร์โทรศัพท์ครับ 081 ครับ 956 ครับ 5239 ครับ
เบอร์เว็บไลน์
เว็บไซต์ครับ www.nnk2.com ครับ เพจครับ ชื่อกองทุนหมู่บ้านบ้านนิคมเลยครับ ชื่อนี้เลยครับ ก็จะเจอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนครคุ้มครอง ชื่อเล่นชื่อสองครับ สถาบันกองทุนหมู่บ้านเขาขวาง ช่องไม้แก้วอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร เบอร์โทร 082 8192
อาจารย์คงมีค่ะ อยู่สถาบันการเงินบ้านของฝางนะคะ อำเภอทุ่งตะโกค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมมค่ะเบอร์โทรนะคะ 0862662007 ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนร่วมทริปนี้นะฮะผมสมภพชื่อเล่นว่าลูกเป็ดในเฟซนะครับ ยินดีที่รู้จักพี่สโรชาในเฟซและก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมอยู่ที่กองทุนชุมชนเมืองบางหมากถ้ามีโอกาสผ่านมาขอเชิญแวะไหว้เสด็จเตี่ยนะฮะกรมหลวงชุมพรเบอร์ที่ติดต่อของกองทุนนะฮะ 083
083
62 692
692
2311 ครับ
2311
ครับ
คุณอ๋อยค่ะ
คุณอ๋อย
เลขาส่วนตัวนะคะ
เลขาส่วนตัว
083
083
636
636
5091
5091 นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปูค่ะ กองทุนทรัพย์อนันต์ท่าแซะค่ะ เบอร์โทร 089
089
0123
0123
546 ค่ะ
546
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อจารีสองสมุทรค่ะ
จารีสองสมุทรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แสดงว่าอันดามันกับ
อ่าวไทย
อ่าวไทย
อยู่กองทุน สถาบันการเงินบ้านเขาขวางนะคะ
บ้านเขาขวางนะครับ
ตำบลช่องไม้แก้ว
ครับผม
อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรค่ะ
ครับผม
เป็น081
081
083
083
0127 ค่ะ
0127 นะครับ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งนะครับ ชื่อจริงชื่อศรีรัตน์ปริพิทักษ์ เบอร์โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวให้ที่หลังแต่อยู่กองทุนหมู่บ้านบ้านท่าเฟืองนะครับ
บ้านท่าเฟือง
อยู่ตำบลกรูดกาญจนดิษฐ์
การดิษฐ์
เบอร์โทรศัพท์ เลขที่ออก 081
081
655
655
5566
5566
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแอดนะครับ อยู่หน่วยสถาบันการเงินชุมชนภาค 16 ครับ ชื่อจริงชื่ออะไรวะ ชื่อแอดอ๋อ ชื่อจริงชื่อนพรัตน์เพชรคงนะครับ
นพรัตน์เพชรคงนะครับนะ
ครับ เบอร์โทรที่อยากจะจดโทรได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ยกเว้นตอนนอน แต่ไม่รู้จะนอนที่ไหน
เพราะว่ามันนอนตั้งแต่2 ทุ่มนะ
080 ครับ
080
878
878
2480 ครับ
2480 ใช่ไหม
ครับโทรได้ตลอดเวลานะครับ
โทรได้ตลอดนะ
น้องแจงนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 1900 1900888 นะคะ 085 นะคะ
085
077
077
6692 ค่ะ
6692 น้องแจงนะครับ หรือนางสาวลัคนาพิทักษ์ธีระบัณฑิต บ้านอยู่หาดใหญ่สงขลานะฮะดูแลที่
ค่ะพี่ตั้มบ้านเลขที่ 243 ค่ะ
243 เลยนะ
คนต่อไปน้องเปียก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 084 645 4716
ครับผมธนกรปาสาเทนะครับ ชื่อเล่นว่าตั้มนะครับนะ 081
เรียกไว้ไม่ทัน
058 4799